สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวนาฬิกาของแบรนด์ Rado นะครับกับนาฬิกาที่มีชื่อรุ่นว่า Captain Cook นะครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่อยู่ในระดับท็อปของแบรนด์ Rado นะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่กำลังฮอตมากของแบรนด์นะครับเพราะว่าจริงๆอยากจะเล่าให้ฟังว่า Captain Cook เนี่ยเขาเคยผลิตมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็กลับมาปังอย่างล่าสุดเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเรียกว่าเป็นกระแสโด่งดังเลยนะครับแล้วก็มีศิลปินเกาหลีนะครับก็คือแท็กยอนจากวง ทู พี เอ็ม เนี่ยเขาใส่เรือนนี้เนี่ยบ่อยมากนะครับแล้วก็ทำให้เป็นกระแสที่โด่งดัง หรือแม้แต่ในซีรีส์นะครับใน Netflix นะครับในเรื่อง Vincenzo ที่ผมเนี่ยเคยพูดถึงไปแล้วนะครับ
ซึ่งเรือนที่เขาใส่นะครับก็จะเป็นเรือนของ Captain Cook เช่นเดียวกันนะครับใส่ออกมาก็ดูเท่มากๆนะครับและนอกจากนี้นะครับในซีรีส์ Vincenzo เนี่ยก็ยังมีการหยิบเอานาฬิกาของ Rado ชื่อรุ่นว่า True Square Automatic นะครับแบบ Open Heart นะครับสวยมากๆนะครับเรือนนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรือนเด่นนะครับที่ทำให้มีกระแสเนี่ยตอบรับจากแฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆนะครับ
แต่ว่าทั้งสามเรือนที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้เนี่ยจะเป็นราคาแบบหลักแสนทั้งหมดนะครับ อย่างเรือนตรงกลางนะครับจะเป็น พี วี ดี ที่เป็นแบบว่าขอบทองนะครับ จะเป็นทองสีชมพูในสไตล์ของ Rado นะครับ เรือนนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นเรือนที่เป็นแบบลักษณะก็คือเป็นสีดำนะครับ นี่สวยมากนะครับ เรือนสีดำราคาก็จะย่อมลงมานะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับแล้วก็เรือนที่มีราคาสูงที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุที่มีความทันสมัยมากๆนะครับ เขาจะใช้วัสดุที่แตกต่างกันก็คือเป็น Plasma High Tech Ceramic นี่จะเป็นเรือนนี้นะครับ จะเป็นสีออกเทาๆนะครับ แล้วก็มีความเป็นเมทัลลิก แล้วก็เป็นขอบทางด้านในเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะครับ เรือนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ บอกได้เลยว่าสวยทั้งสามเรือนนะครับ สวยแบบเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเลือกซื้อเป็นเรือนไหนดีนะครับอยากจะเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของชื่อ Captain Cook นะครับว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อรุ่นนี้ว่าเป็น Captain Cook นะครับ Captain Cook เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นชื่อย่อของนักเดินทางนักสำรวจท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์คุกนะครับเป็นนักสำรวจชาวอังกฤษ เป็นคนที่เดินทางไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนของนักเดินทางนะครับแล้วก็เป็นคนที่สร้างแผนที่เอาไว้ในยุคแรกๆนะครับเพราะฉะนั้น Rado เองเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้นาฬิการุ่นนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นแรงบันดาลใจกับนักเดินทางรุ่นใหม่นะครับด้วยวัสดุที่มีความทันสมัย นั่นก็คือ High Tech Ceramic นั่นเองนะครับส่วนตัวผมมีโอกาสได้ทดลองใส่เป็นเวลา หนึ่ง วันเต็มๆแล้วนะครับอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยเช่นเดียวกันนะครับสิ่งแรกข้อแรกที่รู้สึกประทับใจนะครับก็คือวัสดุของเขาครับเป็นวัสดุที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีรอยขีดข่วนนะครับนี่ ข้อดีของ High Tech Ceramic นะครับเนี่ยมีทั้งตัวเรือนนะครับมีทั้งสายมีทั้ง bezel แล้วกระจกเนี่ยก็เป็น sapphire นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ไปนี่คือไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาในเรื่องของรอยขีดข่วนเลย อันนี้คือข้อแรกที่ผมชอบมากๆนะครับ อย่างที่สองคือเขามีน้ำหนักที่เบามากนะครับนี่ขนาดหน้าปัดเนี่ยนะครับความกว้างเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับแต่พอเราลองจับดูเนี่ยนะครับก็คือมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบากว่าที่คิดนะครับแล้วก็ตรงบานพับอันนี้ผมชอบมากนะครับเขาทำจากวัสดุที่มีความพรีเมียมมากนั่นก็คือเป็นไทเทเนียมเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสียสตังค์เป็นแบบหลักแสนแล้วเนี่ยเราก็ได้ High-Tech Ceramic แล้วก็บานพับที่เป็นไทเทเนียมซึ่งไทเทเนียมเนี่ยก็เป็นวัสดุที่มีความเบาอยู่แล้วมีความพรีเมียมแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นบานพับปีกผีเสื้อในลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเปิดก็เปิดคลิกในลักษณะแบบนี้หนึ่ง step นะครับแล้วก็ปลดล็อกแบบนี้อีกหนึ่ง step นี่นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับคราวนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะได้จากนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็คือกระจกของเขานะครับที่เป็นกระจก sapphire นะครับนี่อยากจะให้เห็นความสวยงามนะครับ sapphire ของเขาเนี่ยจะใช้เป็น sapphire ที่แพงที่สุดทำยากที่สุดแล้วก็อยู่ในระดับ top ที่สุดนะครับชื่อว่า Chevy Box Shape นะครับนี่ก็คือสมกับราคานะครับสวยงามมากๆนะครับ นี่ เดี๋ยวจะจะลองหมุนขอบ bezel ให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงนะครับเสียงของเขาเนี่ยจะมีความแบบ smooth มากๆนะครับเนี่ยเสียงจะดูแบบพรีเมียมมากๆนะครับดูแบบ luxury นะครับเสียงคลิกเนี่ยเพราะมากนะครับของแบรนด์ Rado นะครับตรงขอบ bezel นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่พอลองใส่แล้วคือเขามีน้ำหนักที่เบานะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของรอยขีดข่วนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทาบบนข้อมือให้เพื่อนๆได้ชมนะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเอ๊ะนาฬิกาเรือนนี้จะใหญ่เกินไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าเท่าที่ลองแล้วนะครับข้อมือของผมอยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรนะครับนี่ ทาบให้ดูคร่าวๆนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าเอาอยู่นะครับ นี่ โอเคเลยนะครับเรือนนี้เนี่ยนะครับตัดสายมาอาจจะเหลือนิดนึงนะครับผมจะมีเรือนสีดำนะครับวันนี้ผมใส่เป็นเรือนสีดำซึ่งตัดสายมาพอดีแบบเท่ากับข้อมือของผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้เพื่อนๆดูนะครับใส่ออกมาแล้วแบบสวยมากนะครับ นี่วิงมากเดี๋ยวขอหยิบเป็นเรือนสีดำนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาที่ใส่ขึ้นข้อจริงๆแล้วเนี่ยสวยขนาดไหนนะอันนี้คือผมใส่ขึ้นข้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยจะพอดีกับขนาดข้อมือของผมเลยนะครับ ใส่สบายมากกว่าที่คิดนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบามากนะครับแม้กระทั่งหน้าปัดแบบ สี่สิบสาม มิลเนี่ยผมคิดว่าข้อมือประมาณ สิบหกเซนติเมตรเนี่ยเอาอยู่นะครับแล้วก็ happy มากๆนะครับดูหรูหรานะครับดูวิงมากของจริงเนี่ยสวยกว่าในกล้องเนี่ยเยอะมากนะครับนี่แล้วก็เวลาที่ถอดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ สวยมากนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็นการโชว์แบบเห็นไหมฮะทางด้านบนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นตัวเอ่อ balance wheel นะครับนี่แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆต้องการจะขันตรงสกรูตรง crown นะฮะหรือว่าเม็ดมะยมออกมาเนี่ยนะครับเลื่อนออกมาปุ๊บเนี่ย พอเราดึงออกมานะฮะในลักษณะแบบนี้แล้วก็ต้องการที่จะสำรองพลังงาน แบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นในกล้องหรือเปล่านะครับเนี่ยตรงมุมทางด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่า main spring นะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสเห็น main spring ที่มาอยู่ทางด้านหน้านะครับแล้วก็ถ้าสังเกตให้ดีนะครับลายที่อยู่ทางด้านในเนี่ยนะครับจะเป็นลาย perlage นะครับจะเป็นลายเหมือนก้นหอยทั้งหมดแล้วเราจะเห็น balance wheel เนี่ยอยู่ทางด้านบนตรงบริเวณ สิบสอง นาฬิกานะครับแล้วเขาก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ Rado นะครับก็เป็นสมอนะครับสมอเนี่ยสามารถที่จะ rotate ไปได้ตาม movement ต่างๆนะครับเวลาที่เราเนี่ยเคลื่อนไหวข้อมือนะครับเป็นตัวที่บ่งบอกว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาแบบ automatic นะครับ กันน้ำได้แบบ สามร้อย เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะใส่ไปแบบ adventure ได้เลยนะครับสวยมากๆนะครับเรือนนี้เดี๋ยวให้ดูทางด้านข้างนะครับ นี่ ให้ดูความสวยงามทางด้านหลังนะครับทางด้านหลังเนี่ยเขาก็เป็นเคสที่เป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็เป็นหลังเปลือยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นหลังเปลือยนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเป็น Hi-Tech Ceramic ทั้งหมดนะครับข้อพับเนี่ยก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับนั้นวัสดุเขามาแบบพรีเมียมมากนะครับเป็นแบบระดับท็อปเลยนะครับ นี่สวยมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับ รุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น caliber รุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใส่สิ่งที่เรียกกันว่า Nivachron นะครับ Nivachron เนี่ยก็คือจะเป็น hairspring ที่แบบสามารถกันสนามแม่เหล็กได้นะครับแล้วก็มี anti-shock ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะใส่ไปแบบออกกำลังกายหรือว่า Active Lifestyle เนี่ยนะครับก็คือถือว่าโอเคมากๆสำหรับเรือนนี้นะครับมีจิวเวลรี่อยู่ที่ ยี่สิบห้า jewel นะครับก็คือเวลาที่เราเห็นทางด้านในของนาฬิกานะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพ insert ให้นะครับ คือนาฬิกาเนี่ยยิ่งมี jewel เนี่ยมากเท่าไหร่ก็จะมีความเสถียรมากเท่านั้นนะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยจริงๆเขาจะมีการสลักคำว่า five position ด้วยนะครับคำว่า five position ก็คือมีความเที่ยงตรงของนาฬิกาเนี่ยมากกว่านาฬิกาทั่วไปนาฬิกาทั่วไปเนี่ยอาจจะตรงประมาณแค่สักสาม position นะครับวิธีที่เขาวัด position นะครับก็จะเป็นนาฬิกาลักษณะคืออ่าวางกลับในลักษณะมุมนี้นะครับหรือว่าบริเวณ สิบสอง นาฬิกาเนี่ยไปอยู่ทิศด้านนี้นะครับวางตะแคงนะครับหรือว่าวางในลักษณะของการคว่ำแบบนี้นะครับก็คือ five position เนี่ยให้ความเที่ยงตรงของนาฬิกาเนี่ยไม่แพ้นาฬิกาที่ได้รับใบ certificate จาก ซี โอ เอส ซี เลยนะครับเพราะเรือนนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับ นี่ วิ้งมากๆนะครับของจริงคือสวยมากๆนะครับเรือนนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเรือนหนึ่งที่เป็นตัวเป็น Plasma High Tech Ceramic นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Plasma High Tech Ceramic นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือสีนะครับ จริงๆ อุณหภูมิเวลาที่เขาต้องการที่จะทำให้เปลี่ยนสีนะครับ จะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็น High Tech Ceramic ปกติธรรมดาเนี่ยนะครับ เขาจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งพัน องศาเซลเซียสนะครับ แต่ถ้าเป็น Plasma High Tech Ceramic เนี่ยเขาจะต้องใช้อุณหภูมิถึง สองหมื่น องศาเซลเซียสนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะเป็นสีคล้ายๆกับสีเทานะครับ ซึ่งก็สวยมากนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์แรกนะครับที่มีการคิดค้นแล้วก็พัฒนาเป็น Plasma High Tech Ceramic นะครับ เวลาที่เรานึกถึง Rado เนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะนึกถึงความเป็นเซรามิกอยู่แล้วนะครับ เขามีชื่อในวงการนะครับว่าเป็น Master of Material นะครับ เป็นแบรนด์ที่มีความบุกเบิกมากๆ ในการที่จะนำวัสดุที่เรียกว่า High Tech Ceramic เนี่ยมาใช้ในวงการนาฬิกา เป็นแบรนด์แรกของโลกนะครับ แล้วก็โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคย Rado กับรุ่นที่ชื่อว่า Daystar นะครับ Daystar เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่ป้องกันรอยขีดข่วนเรือนแรกนะครับของ Rado เลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับ แล้วก็ยังเป็นกระแสที่ฮอตอยู่ แต่ตัวที่ฮอตที่สุดในปีนี้เนี่ยนะครับเขาจะเริ่มต้นด้วยตัวที่เป็น Captain Cook นะครับ เพราะว่าจะให้ look and feel ที่ดูสปอร์ตมากๆนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยลงทุนกับนาฬิกาในระดับหลักแสนแล้วเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะสบายใจก็คือเรื่องของรอยขีดข่วนนะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น material อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลทินัมนะครับ จะเป็น gold จะเป็น steel อะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเราใช้ไปสักพักเนี่ยนะครับ ตรงสายเนี่ยนะครับจะเป็นรอยขีดข่วน คือใช้ไปสัก week หนึ่งเนี่ยจะเป็นรอยขีดข่วนมาเลย แต่ว่าเรือนนี้นะครับเราลงทุนไปหลักแสนแล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเพื่อนๆจะไป outdoor ไป camping ไป surfing นะครับไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลย พอถึงวันจันทร์นะครับกลับมาแต่งตัวใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตนะครับแต่งตัวเป็นแบบ classic menswear ก็ได้นะครับก็จะดูหรูหราขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกับเงินหลักแสนที่ลงทุนไปเนี่ยผมคิดว่าเขาคุ้มค่ามาก เพราะว่าเขาใหม่อยู่เสมอ คือไม่มีคำว่าเก่าเลยนะครับอย่างถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับตรงหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นแบบ sapphire crystal แล้วก็เป็นเซรามิกใช่ไหมครับแต่เรือนนี้เนี่ยคือเป็นเซรามิกทั้งเรือนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะดูแลรักษาง่ายนะครับเป็นอะไรที่ผมเนี่ยใส่แล้วแบบชอบมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเบามากๆครับคราวนี้เพื่อนๆก็จะถามว่าเอ๊ะแล้ว High Tech Ceramic เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแล้วก็คืออะไร High Tech Ceramic เนี่ยจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็คือเขาจะใช้ผงเรียกว่า Zirconia Oxide ที่มีความละเอียดสูง เป็นอินทรียวัตถุนะครับจะไม่มีรูปร่างแล้วก็จะไม่มีเรียกว่าไม่มีโลหะเจือปนเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะไปผ่านกระบวนการความร้อนก่อน แล้วก็ฉีดเข้าแม่พิมพ์นะครับทิ้งเอาไว้ให้วัสดุเนี่ยมีการหดตัวนะครับหลังจากนั้นครับเขาก็จะไปผ่านอุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาเซลเซียสนะครับเราก็จะได้เซรามิกที่มีความแข็งแรงระดับ พันสองร้อย วิกเกอร์นะครับ ส่วนรุ่นที่เป็นพลาสมาแบบนี้นะครับจะต้องผ่านอุณหภูมิที่สูงถึง สองหมื่น องศาเซลเซียส ถึงจะทำให้เกิดสีที่เป็นเมทัลลิกเกิดขึ้น อย่างคุณสมบัติเด่นของ High-Tech Ceramic นะครับ อย่างแรกก็คือมีน้ำหนักที่เบานะครับ อย่างที่สองคือทนทานต่อรอยขีดข่วนเนี่ยได้สูงมากๆนะครับ อย่างที่สามนะครับไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เพราะฉะนั้นใครที่แพ้พวกสายนาฬิกาจะเป็นสายหนังหรือว่าสาย steel ต่างๆเนี่ยนะครับ เวลาที่ใส่เป็น High-Tech Ceramic เนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ข้อที่ สี่ ก็คือปรับอุณหภูมิให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของ texture แล้วก็ผิวสัมผัสนะครับที่มีความสวยงามมีความหรูหราในแบบเฉพาะของเขาเอง คราวนี้ผมหยิบกล่องมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ยเราจะได้อะไรในกล่องบ้างนะครับ จริงๆกล่องเขานะครับก็จะมีแบบหลาย layer มากๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องหลักนะครับ แล้วก็ด้านนอกจริงๆแล้วเนี่ยจะมีเป็นเรียกว่าเป็นกล่องกระดาษสีขาวอีกนะครับนี่ทางด้านในก็จะเป็นลักษณะเป็นกล่องหลักแบบนี้นะครับ ก็มีความหรูหรามากๆนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทางด้านฐานของเขานะครับ นี่ก็จะมีนะครับเป็นใบ certificate นะครับมาในซองที่แบบมีความสวยงามหรูหรานะครับ ก็จะเป็นแบบบัตรรับประกันนะครับนี่ต่างๆนะครับ ทางด้านหลังก็จะมีแบบ คิว อาร์ code นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นยุคแห่ง คิว อาร์ code ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นคำอธิบายของการตั้งนาฬิกานะครับ แล้วก็คุณสมบัตินะครับ ฟังก์ชันต่างๆของนาฬิกาก็จะอยู่ในบัตรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ใบ นี่คือสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องได้นะครับอ่าอย่างต่อไปนะครับก็จะมีผ้าเช็ดนาฬิกานะครับนี่ แล้วก็จะมีป้าย tag นะครับนี่อย่าง tag เนี่ยนะครับทางด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีการบ่งบอกเลยว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ มี คิว อาร์ code ให้ยิงนะครับ แล้วก็มีเลขรหัสที่จะบอกว่าเออรุ่นที่เราซื้อเนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะครับนี่แล้วก็จะมีป้ายราคาที่บอกว่าราคาที่เราซื้อมาอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วพอเปิดไปทางด้านในนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีคู่มือนะครับนี่เป็น guidebook แบบนี้นะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีหลากหลายภาษามากๆนะครับ แล้วนาฬิกาของ Rado ทุกเรือนนะครับ ก็จะรับประกันนะครับเป็น สอง ปีนะครับ แล้วก็เป็น international แบบ warranty ก็คือสามารถที่จะส่ง service เนี่ยได้ทั่วโลกนะครับ ส่วนสารเรืองแสงแน่นอนนะครับ ว่านาฬิกาที่มาระดับนี้เนี่ยก็จะเป็น Super Luminova นะครับนี่ตัว marker ของเขาเนี่ยนะครับ ตัว Index ข้างในทุกอย่างเนี่ยก็จะมีความแบบเรียกว่ามองเห็นเด่นชัดนะครับ ถ้าถามว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่ชอบกิจกรรมที่มีความแบบเขาเรียกว่ามี active lifestyle นะครับ แล้วก็ชอบความหรูหรานะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลองใส่วัสดุที่เป็น High Tech Ceramic ซึ่งไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ตรงนี้ผมว่าถือว่าเป็น key เป็นจุดแข็งในวัสดุของเขามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะได้นาฬิกาเรือนเดียวใส่แล้วจบลงทุนแล้วจบนะครับ ใช้งานแบบ everyday use จริงๆ ผมว่า Captain Cook เนี่ยถือว่าเป็นคำตอบนะครับ จริงๆเขายังมีอีกหลากหลายรุ่นมากๆนะครับของ Rado ที่มีราคาที่ย่อมเยาวกว่าขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเพื่อนๆนะครับ หรือว่าใครที่เป็นแนวแบบสะสมนาฬิกา เป็นเซียนนาฬิกา ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีนาฬิกาที่เป็นตัวเรือนแบบแพลทินัมเป็น white gold pink gold yellow gold steel ไทเทเนียมอาจจะมีมาหมดแล้ว แต่อาจจะยังไม่เคยมีนาฬิกาที่เป็นตัวเรือนเป็นแบบเซรามิกนะครับ เป็น High-Tech Ceramic ที่เป็นแบบแบรนด์ที่เรียกว่าโด่งดังที่สุด แล้วเวลาที่นึกถึง High-Tech Ceramic เนี่ย อันดับหนึ่งเลยก็คือต้องเป็น Rado นะครับ แบรนด์อื่นๆเนี่ยก็พยายามที่จะทำ High Tech Ceramic ขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ original เดิมแท้เนี่ยก็คือเป็นของ Rado แล้วเขาก็พัฒนาไปถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็น Plasma High Tech Ceramic ทางด้านขวามือแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่อยากจะให้ลองดูนะฮะ ให้ feel it ว่าถ้าลองดูแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะครับ อย่างผมเนี่ยพอลองแล้วรู้สึกประทับใจมากๆนะครับ เพราะว่าไม่เคยมีโอกาสได้ใส่นาฬิกาที่เป็น High Tech Ceramic เลย พอใส่แล้วรู้สึกติดใจนะครับ ก็ยังมีการเล็งๆเอาไว้ว่า เอ๊ะ อาจจะเป็นรุ่น Captain Cook หรือไม่อาจจะเป็นรุ่น Two Square ในอนาคตนะครับ ก็เรียกว่าใส่แล้วรู้สึกประทับใจมาก แล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายนะครับ นาฬิกาก็ใหม่อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราซื้อนาฬิกามาหนึ่งเรือนเนี่ยก็อยากจะใช้นาฬิกาไปให้แบบนานๆที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งต่อนาฬิกาเรือนนี้จากรุ่นสู่รุ่นได้นะครับ Rado เองเนี่ยครับเขาก็เรียกว่ามีศูนย์ service นะครับที่ดูแลหลังการขายเป็นอย่างดี แล้วทุกวันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้จากร้าน Official นะครับในไม่ว่าจะเป็น Shopee ใน Lazada นะครับหรือว่าในห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปลองดูได้นะครับว่าเวลาที่ใส่แล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงนะครับใส่แล้วรู้สึกขึ้นข้อไหมนะครับแต่วันนี้ต้องบอกได้เลยว่าผมเนี่ยประทับใจมากนะครับรีวิวเองเนี่ยรู้สึกว่าแบบอินเองนะครับแล้วก็อยากได้เองด้วยนะครับก็ตามสโลแกนของแบรนด์ Rado นะครับเขาบอกว่าถ้าเราสามารถที่จะจินตนาการได้ เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนั้นแหละผมว่าเป็นแรงบันดาลใจให้แบรนด์เขาเนี่ยเลือกใช้วัสดุที่ไม่มีแบรนด์อื่นๆเนี่ยมาใช้ที่สำคัญนะครับก็เป็นนาฬิกาที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากๆนะครับส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับคุณป้าผมคุณลุงผมทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เคยมีประสบการณ์การใส่นาฬิกา Rado มาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับจะเป็นรุ่นไดสตาร์หรือเป็นรุ่นอื่นๆก็ดีนะครับแต่พอมาใน generation ของผมเนี่ยผมคิดว่า Captain Cook เนี่ยคือคำตอบสำหรับไลฟ์สไตล์ของผู้ชายยุคใหม่นะครับแล้วผมคิดว่าคนที่ใส่นาฬิกา Rado เนี่ยเป็นคนที่มีสไตล์เป็นคนที่กล้าที่จะแตกต่างนะครับแล้วก็เมื่อได้มีโอกาสสัมผัสกับเรียกว่าประสบการณ์ของการสวมใส่นาฬิกาจากแบรนด์สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็เป็นวัสดุที่เรียกว่าเป็น High-Tech Ceramic เนี่ยผมมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยจะตกหลุมรักอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu ลาไปก่อนครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ